สวัสดีค่ะ พี่น้องครับมา สอนหวก
สวัสดีครับพามาสอนฮวกเขาเอิ้นหยังก่อนร่อนนี่แม่ร่อนบ่
มีร่อน
นี่แม่ร่อน
ร่อนเอาตัวใหญ่
ป้าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ไปก่อน
เฮาสิเฮ็ดเป็นบ่
ไปก่อนมาเด้อพี่น้องมาสอนหวก
แม่นหยังนี่หัวหารคือหยังนี่เป็นสีนี่ คืออะไรสีนี่ อะไรนะ
สีเขียวมันแดง
ขี้บ่
บัวมันเป็นอันนี้น้ำมันคือดอก
โอเค
วันนี้มันนั่นบ่อเดียวกันจีนี่
ไม่จุ่ม
อุ้ย
แต่ว่าจะต้องนั้น
นี่
คือไอ้มือสมัครเล่นบัดนี้เอา
เดี๋ยวเสกข่อยลงนี่นะ
ข่อยบ่ลัดทุกคนดอกข่อยสิไป
ลงเลยเจนี่
ลงเลย
โอ้ยพี่น้อง
ป้าน้ำคือฮ้อนพี่น้องที่ใดบ่ ที่ใดที่ใดที่ใดหึที่หยังนี่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อเออเอ้าแม่นน้ำนี่หยังนี่ คือเป็นสีนี่
วิจะว่ามือตรวจนะพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นร่อนพะนะ
เอาน้ำน้ำจะบ่ออกสิ
เออมันหลายโพดบ่ทันตยาคือจังได๋
มาเบิ่งพี่น้องมันสิได้บ่
มันสิมีบ่ตัวข่อยนี่ โอ้พี่น้องพี่ เห็นบ่พี่แม่ป้าที่โถที่ทางอันนี้เอามาว่างไว้แต่หึงนี่ <laughs> เอามาใส่บ่ไว้แต่หึง
ได้
เอา พี่ ป้าที่โถ
ปาดเบิ่งเด้อพี่น้อง
พี่น้องพี่
อันนี้ไปร่อน
ป้า
เอาจากไหนทีนี้
อันนี้ เพิ่นว่าอยู่บ่ทันได้ถึงพะนา มันคือตัวใหญ่แท้กันนะยาว
อายุบ่ทันถึง
เบิ่งจมขึ้นเบิ่งยี่จุ่ม
3 มื้อเฮาร่อนเอาตัวใหญ่
พี่น้องพี่เห็นบ่ เห็นบ่
อันนี้จักมือมันออกได้เนี่ย
ปาดถึงนะ
อีกเต็มที่ก็อีก3มื้อ
ดิ้นดงดงดงเดงดงเดงอยู่ เอาอีกต่อตีนี่ให้จังได
ปล่อยขึ้นมันวะ
ไปบอกไหม
ไปบ่ไหม เป็นหยังคือบ่รอบสอง
เอาจะ
เอาอีกก็ได้
เดี๋ยว กลับด้านก่อนเดี๋ยว
กลับขึ้นมา กลับขึ้นมา
สอนวนมาเลยก็ได้ตอนไปเป็นหนึ่ง
โอเคเอาไป เอาไปทางไหนมาจังไหน
ที่ไหนยายให้เคย
นี่เจ้าสิหมุนกลับขึ้นจังไหนเนาะ
บัวนี่ อีกรอบ พี่น้อง
ก็วนไปแล้วก็วนกลับขึ้นมา ทำแบบที่สอง
ว่าจะสู้ที่เป็นกระแดกกระสู้ปั๊บ
โอ้มีกันหลายบอนะให้สมุนได้ หลายบอแฮง ทั้งอันใดย้ายมีทั้งมาจากบอ
คุณนี่
โอเค
คุณนี่มีอยู่ หลายอยู่เด้เก้าบ่อพุ่นล่ะ
ยาของเจ้าจะบ่ยา
หลายบ่ออยู่
เอามีไหมคือบ่
ยามันบ่ได้
โอ้ได้หลายอยู่ดอก
ตัวน้อยมันก็ออก
มันตัวน้อย
ตัวน้อยติเบาติ
บ่เอาเลย
ติเอาเลยมีฮอดกบหน่อย
อยากมาแต่กบก่อน
โอ้เสียพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งรอบที่สองก็บ่ได้หลายเท่ารอบแรกหรอก
ติ กันยังว่าเนาะเฮาก็เฮ็ดว่าถึงจังหวะนำล่ะ
เจ้าไปบ่ได้ทีนี้
พุ่นไปก่อน
ไปต่อไปต่อครับบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวถือเองก็ได้ดอกตัวมาก
ผมก็จะใส่เป็นดอกแบ็กดอกแบ็ก
อันนี้บอกกันตั้งยัน
บ่สุดท้ายพุ่น
โอ้คุณบ่คุณ
บ่สุดท้าย เอาไปตัดต่อเอาสิ
วันนี้ ตัดตัวตัว
คือลองคนตัดต่อก็เปลี่ยน
คุณคนตัดต่อเป็นเกิดอะไร
ของเฮานั่นเด้ ฉันได้สำรวจก่อน
เจ้าวิ่งสอดกันไปหากล่องก่อน
เล็บกัดไหม ไป